สวัสดีค่ะ พลอยพนิตาแอปยิ้มกับรายการ Net Zero X รายการที่จะมาอัปเดตนวัตกรรมต่างๆ ที่ช่วยลดโลกร้อน และการเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อก้าวเข้าสู่ยุค Net Zero ค่ะ เมื่อแนวคิดการออกแบบงานสถาปัตยกรรมเพื่อการอนุรักษ์พลังงานแล้วก็สิ่งแวดล้อมเนี่ยหรือว่าการออกแบบอาคารเขียวเป็นเรื่องที่ตอนนี้หลายๆประเทศเริ่มหันมาให้ความสำคัญกันอย่างต่อเนื่องค่ะ นอกจากวิธีการออกแบบแล้วก็ขั้นตอนการก่อสร้างแล้วค่ะ อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือการเลือกใช้วัสดุที่เหมาะสมค่ะ และจะดีกว่าไหมค่ะหากเราได้เลือกสเปควัสดุที่ใช้งานได้ดี แถมยังช่วยประหยัดพลังงานได้ด้วยในเวลาเดียวกันค่ะ Net Zero X ใน EP นี้ค่ะ เลยจะเอาวัสดุก่อสร้างพื้นฐานอย่างอิฐมวลเบามาเล่าให้ฟังกันค่ะ เท้าความกันสักนิดนะคะว่าอิฐมวลเบาเนี่ยทำมาจากอะไรค่ะ โดยอิฐประเภทนี้นะคะผลิตจากวัตถุดิบหลายชนิดมากเลยค่ะ ได้แก่ทราย ปูนซีเมนต์ ปูนขาว น้ำ ยิปซัม แล้วก็รวมถึงผงอลูมิเนียมด้วยค่ะ เพื่อใช้เพิ่มฟองอากาศนำมาผสมกันในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ แล้วก็ผ่านการอบไอน้ำด้วยแรงดันสูงค่ะ จึงทำให้อิฐประเภทนี้เนี่ยมีน้ำหนักเบากว่าอิฐชนิดอื่นหลายเท่าเลย เป็นเสมือนฉนวนกันความร้อนได้เป็นอย่างดีค่ะ ทำให้อิฐมวลเบากลายเป็นวัสดุที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายค่ะ ซึ่งอิฐมวลเบาค่ะก็จะมีการแบ่งประเภทตามกระบวนการผลิตค่ะ ได้แก่ประเภทที่1ค่ะ เป็นอิฐมวลเบาที่ไม่ผ่านกระบวนการอบไอน้ำภายใต้แรงดันสูงค่ะ หรือที่เรียกอีกอย่างว่า non autoclave system ค่ะ ซึ่งกระบวนการนี้นะคะก็จะแบ่งย่อยไปอีก2แบบค่ะ นั่นก็คือแบบที่1เป็นการใช้วัสดุเบาผลิตค่ะ เช่นเม็ดโฟม ขี้เลื่อย ขี้เถ้า หรือว่าชานอ้อยค่ะ ทำให้คอนกรีตประเภทนี้เนี่ยมีคุณสมบัติที่เบาค่ะ แต่ก็จะทำให้มีอายุการใช้งานที่ลดลงไปด้วยค่ะ และหากเกิดกรณีเพลิงไหม้ค่ะ สารที่อยู่ในวัสดุเนี่ยก็อาจจะเป็นพิษกับคนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงได้ค่ะ 2 ค่ะ การใช้สารเคมีผลิตค่ะ โดยจะใช้สารเคมีที่มีคุณสมบัติทำให้คอนกรีตเนี่ยฟู แล้วก็จะทิ้งให้คอนกรีตแข็งตัวค่ะ ซึ่งคอนกรีตประเภทนี้ก็จะมีการหดตัวมากกว่าค่ะ ทำให้ปูนฉาบเนี่ยแตกร้าวได้ง่ายค่ะ แล้วก็จะไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ ประเภทที่2ค่ะ เป็นอิฐมวลเบาที่ผ่านกระบวนการอบไอน้ำภายใต้แรงดันสูงค่ะ หรือที่เรียกอีกอย่างว่า Autoclave System ค่ะ แล้วก็จะแบ่งย่อยไปอีกเหมือนกันค่ะ เป็นแบบการใช้ปูนขาวกับการใช้ปูนซีเมนต์พอร์ตแลนด์ค่ะ ซึ่งการใช้ปูนขาวนะคะ ก็จะคุมคุณภาพระหว่างการผลิตได้ยากกว่าค่ะ เพราะว่ามีการดูดซึมน้ำที่ค่อนข้างเยอะมากๆเลย แต่ว่าถ้าเป็นแบบปูนซีเมนต์พอร์ตแลนด์เนี่ยก็จะทำให้คอนกรีตแข็งแรงแล้วก็ทนทานกว่าค่ะ ด้วยความที่กระบวนการผลิตของอิฐมวลเบาค่ะมีจุดที่แตกต่างกันก็ส่งผลต่อเรื่องของคุณภาพด้านการใช้งานด้วยโดยจะแยกไปตามความเหมาะสมเช่นกันค่ะทีนี้บางคนเนี่ยก็เคยได้ยินอีกแบบก็คืออิฐมวลเบา G2 แล้วก็อิฐมวลเบา G4 ค่ะแล้วมันมีความหมายต่างกันยังไงเดี๋ยวพลอยจะสรุปสั้นๆให้ค่ะสำหรับ G2 และ G4 นะคะแตกต่างกันที่ความหนาแน่นหรือว่ารูพุนภายในตัวอิฐค่ะแล้วก็รวมถึงค่าการต้านทานแรงอัดด้วยโดยที่ G4 เนี่ยจะมีค่าความหนาแน่นแล้วก็ค่าการต้านทานแรงอัดที่สูงกว่า G2 ค่ะซึ่งจะส่งผลต่อความแข็งแรงของตัวอิฐการต่อการยึดแล้วก็การแขวนที่ดีกว่าค่ะรวมถึงเรื่องของการกันเสียงกันไฟแล้วก็กันความร้อนได้ดีกว่านั่นเองค่ะ พูดถึงการผลิตไปแล้วค่ะเรามาต่อกันเรื่องของคุณสมบัติการใช้งานกันดีกว่าด้วยสภาพอากาศที่ไทยนั้นร้อนอยู่ตลอดทั้งปีอันนี้เราทุกคนทราบกันดีนะคะพอจะสร้างอาคารขึ้นมาใหม่หรือว่าจะรีโนเวทก็ตามค่ะสิ่งที่เราจะคำนึงถึงเป็นอันดับต้นๆเลยก็คือวัสดุอะไรที่ช่วยทำให้อากาศภายในอาคารเนี่ยเย็นลงแล้วก็ยังช่วยประหยัดพลังงานจากการใช้ไฟฟ้าแล้วก็รวมถึงอุปกรณ์และเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆได้บอกเลยค่ะว่าอิฐมวลเบาเองเนี่ยตอบโจทย์มากๆเพราะว่ามีแบบ Save Energy ได้เหมือนกันค่ะทำความรู้จักกับ Smart Block G4 ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการติดฉลากเบอร์ 5 ค่ะโดยกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานค่ะของกระทรวงพลังงานที่การันตีเลยค่ะว่าผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยมีมาตรฐานแล้วก็ยังช่วยส่งเสริมสิ่งแวดล้อมที่ดีในการอยู่อาศัยค่ะและยังช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานได้แน่นอนค่ะ อิฐมวลเบา Smart Block G4 นี้นะคะจากแบรนด์ Smart Block เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์อิฐมวลเบาสำหรับงานก่อสร้างค่ะที่ถูกพัฒนาศักยภาพให้สูงขึ้นเพื่อตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายค่ะแล้วก็มีประสิทธิภาพโดยมีคุณสมบัติเด่นๆเนี่ยทั้งหมด 3 คุณสมบัติที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ 1 ค่ะช่วยป้องกันความร้อนค่ะ Smart Block G4 นี้นะคะผ่านมาตรฐานการทดสอบ ASTM C177-04 ค่ะจากศูนย์วิจัยและปฏิบัติการทดสอบพลังงานคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะจนทำให้ได้รับการรับรองทั้งยังการันตีว่าช่วยต้านทานความร้อนสูงค่ะแล้วก็ยังมีคุณสมบัติเป็นฉนวนสามารถกันความร้อนจากภายนอกอาคารเข้าสู่ภายในอาคารได้ค่ะ มีค่าการนำความร้อนค่ะแล้วก็ค่าการถ่ายเทความร้อนที่รวมแล้วต่ำกว่าอิฐมอญค่ะจึงช่วยป้องกันความร้อนได้มากกว่าผนังที่ก่อตัวด้วยอิฐมอญ 4-8 เท่าเลยล่ะค่ะเรียกว่าเหมาะมากๆเลยกับสภาพอากาศบ้านเราในตอนนี้ค่ะ2ค่ะช่วยป้องกันเสียงรบกวนค่ะด้วยรูพุนขนาดเล็กภายในของ Smart Block G4 นี้นะคะมีการกระจายตัวอย่างสม่ำเสมอทั่วทั้งก้อนอิฐเลยค่ะแล้วก็เป็นกระบวนการผลิตที่ผ่านการอบไอน้ำแรงดันสูงด้วยที่ควบคุมอุณหภูมิแล้วก็ความดันอย่างเหมาะสมนะคะหรือวิธีที่เรียกว่า Autoclave System ตามที่เล่าไปตอนต้นนั่นเองค่ะ โดยตัวรูพุนในโครงสร้างของอิฐมวลเบานี้เองค่ะที่ทำหน้าที่เป็นฉนวนป้องกันความร้อนแล้วก็เสียงจากภายนอกค่ะแถมยังช่วยลดทอนความดันของเสียงจากภายนอกอาคารแล้วก็ภายในระหว่างห้องได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ 3 ค่ะช่วยเรื่องประหยัดพลังงานค่ะที่ว่าประหยัดพลังงานนี้นะคะก็มาจากการระบายความร้อนได้ดีค่ะอาคารที่ก่อด้วยผนัง Smart Block G4 เนี่ยไม่เกิดการสะสมความร้อนที่มากจนเกินไปค่ะเพราะว่าตัวอิฐมวลเบาตัวนี้เนี่ยจะเป็นฉนวนกันความร้อนค่ะแล้วก็นอกจากนั้นยังช่วยรักษาสมดุลอุณหภูมิภายในอาคารด้วยจึงทำให้พื้นที่ภายในอาคารเนี่ยมีสภาวะสบายค่ะไม่อบอ้าวอากาศก็จะเย็นลงค่ะจึงสามารถลดการใช้เครื่องปรับอากาศลงได้ด้วยทั้งยังมีน้ำหนักที่เบากว่าอิฐแบบอื่นด้วยนะคะจึงทำให้ประหยัดทั้งแรงงานการก่อฉาบได้อีกด้วยค่ะเรียกได้ว่าประหยัดทั้งพลังงานในอาคารและก็แรงงานทั้งตอนก่อสร้างและก็หลังสร้างเสร็จเลยละค่ะ สำหรับคุณสมบัติอื่นๆก็ยังมีอีกนะคะอย่างการป้องกันการลามไฟได้นานเกือบ 4 ชั่วโมงเลยเหมาะกับอาคารสาธารณะค่ะที่มีข้อกำหนดเรื่องของวัสดุกันลามไฟสามารถใช้สเปคงานโครงการได้เลยค่ะฝากอีกสักนิดหนึ่งค่ะเรื่องมาตรฐานที่ Smart Block G4 มีนะคะโครงการไหนเนี่ยที่ต้องการหาสเปคเพื่อรับรองเกณฑ์ต่างๆว่าอาคารที่จะก่อสร้างนั้นเนี่ยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะหรือว่าใช้สร้างเป็นอาคารสีเขียวค่ะสำหรับ Certificate ที่เกี่ยวข้องเนี่ยทาง Smart Block G4 ก็มีทั้งหมด 3 มาตรฐานนี้ค่ะ 1 ค่ะฉลาก Carbon Footprint ของผลิตภัณฑ์ค่ะ Carbon Footprint of Product หรือเรียกสั้นๆว่า CFP ค่ะจากองค์การบริหารการจัดการก๊าซเรือนกระจกค่ะโดยผลิตภัณฑ์ที่มีฉลากนี้เนี่ยจะต้องมีการคำนวณถึงผลรวมของการปล่อยแล้วก็การดูดกับก๊าซเรือนกระจกค่ะของผลิตภัณฑ์ตลอดวัฏจักรชีวิตเลยค่ะ 2 ค่ะเครื่องหมายอุตสาหกรรมสีเขียวค่ะหรือว่า Green Industry ค่ะจากกระทรวงอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยค่ะเพื่อบ่งบอกถึงความยึดมั่นในการประกอบกิจการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมขององค์กรนั้นๆค่ะ และ 3 ค่ะมาตรฐาน ISO 14001 จากประเทศอังกฤษค่ะเป็นมาตรฐานสากลที่มีจุดประสงค์ที่แสดงถึงความรับผิดชอบด้านสิ่งแวดล้อมขององค์กรอย่างเป็นระบบค่ะ มั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ Smart Block นั้นนะคะมีการจัดการที่ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างแน่นอนค่ะทำให้เราเนี่ยเห็นถึงการเตรียมตัวขององค์กรนี้ด้วยว่าพร้อมมากๆเลยที่จะสนับสนุนอย่างเต็มที่ในเรื่องของการช่วยลดโลกร้อนค่ะถ้าท่านใดสนใจอิฐมวลเบาจาก Smart Block G4 นะคะสามารถติดต่อได้ที่เว็บไซต์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะหรือว่าช่องทาง Facebook Fanpage ในชื่อแบรนด์ Smart Block ได้เลยค่ะ วันนี้ต้องไปแล้วค่ะสำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาชมรายการ Innovator X นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Innovator X ด้วยค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ที่จะทำให้โลกของเราน่าอยู่ขึ้นค่ะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ